บัดนี้เป็นครั้งที่85ซึ่งตรงกับวันที่2กุมภาพันธ์พุทธศักราช2 5ง9 ข้าพเจ้าในที่ธนัตจิเพตาขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นกุทบบูชาธรรมบูชาสังคบ,บูชาและอาจารย์ิยบูชาแด่องค์พระขาวัมปฏิเทละเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จเุ็หลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทาั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการตรวจสสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระศรีรัตนกรายคุบบอาจารย์และเทวดาทั้งหลายตรวจ็นบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธาถายมนต่อไปสมันตาจักรวาลสุตะราคัตชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสัตสุนันตุสักขามุกขังสักเทกามจารุเปกิลิสิขราตเตจันตวิเควิเควิมาเนติเประคเทจักามีตรวนะค่ะเนเขหวัตถุหมเกเต ภูมิอาจารยันตุเทวาชนะธรรมลภิสามียกขันธพัณนาคาติถันตาสันติกิยังมุนีละวะจันนังสาทโวเมตุนันโตธรรมะสวัสดิการุไอยมภะถันตาธรรมสวัสดิารุไอยมภะถันตานธรรมะสวัสดิการุไอยมาสัมพภะถันตานโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นากิเมีสระนังอันยังพุทธมีสระนังวะหลังเอเตนะสัจจวเชนะโสติมีพุตุสัพพะท่านากิเมีสระนังอันยังธรรมโมเมีสระนังวะหลังเอเตนะสัจจวเชนะโสติมีพุตุสัพพะท่านากิเมีสระนังอันยังทังโกมีสระนังวะหลังเอเตนะสัจจวเชนะโสติมีพุตุสัพพะทามหาการุณิโกนะโทอัธายะสภะปานินังปูเรตวะปาระมีสภา ปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสภุปปัฏฐาวามหากาลุณิโกนาโถขิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปานมีสภะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสภุปปัฏฐาวามหากาลุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสภะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมโหตุสภุปปัฏฐาวา เอวเมีสุตังเอกังสมัยยังพักข่าวสเกสริหารติกะปิรวัตถุสมิงมหาวันนีมหาตาพิภูสังเกตน่ะสถิงปัญจมัตเตหิพิภูสตเตหิสเพเหวะรหันเตหิทาสตหิจารุปทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปปิตาโหติพักก้าวตังสัสนัยภิกขุสงคันจาราตโกจตุนังสุทธวาสกาญากานังเทวนังเอตตาทัพโศที อายังโคภะวาสเกุซ hmm. uh mm ิหะรติกปิลวัตุสัมมิงมหาวันีมหาตาภิกขุสังเขนะตติปัญจมัตติภิกขุสตหิสเพเหวะราหันเตหิท่าตาหิจโรกัาตหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปัสสตอขติภะาวนตังทัศนายาภิกขุสังขันจะยันโนนะมะยัมปิเหนะภะกวาเตนุปัสังกะเมยามะอุปัสังกะมิตวาภะกวาโตสันติกิจเจกขาตาคาเสยามาติอัสโคตาเทวตาเสยท้าปิมานามะพระราวะปุริโสสัมมิน สัมมันชิตตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาลิตตังวาภาหังสัมมินเฉยยะเอวะมีวุทธวาเตสุเทเวสุอันตรหิตาภคะวาโตปุระโตปาตุระหังโสอัตถโพตาเทวตตาภคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัคคังโสเอกมันตังติตาโกเอกาเทวตตาภคะวะโตสังกิเกมังคาทั้งอภาสีมหามตมโย ปวนาตมิงเทวกายสมาตาคตมหาอมังธรรมะสมัยยังทักกิตายเยาวะอปาราจิตาสังข ah ันติอัตโกปาาเทวตาภาขวะตตสันติเกอิมังค ah ัทังอภาสิตตระพิกโวสมาทาหังสุจิตังอตโนอุชุมะกังสุสาสิวธิวเนตานิกะเหตตาวาอินทรลิยานิรักคนติปันธิปาติ อาตะโผลปาราเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาทั้งอาาติเจตวะกิลังเจตวะผลิตังอินทิขลังโอหะจมามีจะเตจลันตีสุทาวิมะราจักุมาตาสุทันตาสุสุนาคติอาตะโกปาราเทวตาพระขาวโตสันติเกอิมังคาทั้งอาพาสีเยเกจิพุทธังสระนังคะตาเตนเตขมิสันติอาปายาภูมิปะหายะมานุสังเถหังเทวตายังปาลิปูเลสันติติอาตะโกลพระขาวาภิภุอามันเตติเยปุเยนัต พิกเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาตันนิปติตาโหติตถะาตังทัศนายาภิกขุสังขันะเยปิเตพิกาเวอเหสุงติตามัทธานังอรหันโตตัมมาสัมพุทธาเตตัมปิภะคะวันตานังอิตปารามายวะเทวตาตันนิปติตา อเหสุงเสยทัปิมัยหังอิตาริเยปิเตภิกขะเวปวิสันติอนาคตมัตฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคขะวันตานังอิตาปาระมาเยวะเทวตาสันิปติตาะวิสันติสยทัปิมัยหังอิตาริเยอาชิกิตะมิภิกขะเวเทวกายานังนามานิกิตายสตมิภิกขะเวเทวกายานังนามานิเจตุสมิภิกขะเวเทวกายานังนามานิตังสุนัธาสุกลงมณสิปโรธับาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตปิโคภควาโตปัจจโสสงภะภะวะเอตาทัโวจะสิโลกัมนุตกัสามิยัตถบุมาตัทัสตายติตากิดกับพรังปิหิตตาตมาหิตาสุทูสีหาวสันรีนาโรมหังสาที่สมพุโนโอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสนามัอวิราปิญญปัญจัตเตยัตตะววันนี้กปีละวัฒเวตาโตมันจะยิสัทธาสาวะเกิสาสะเนระเตเทวกายา าภิกันตเตวิชานาถภิกขะโวเตจะตัปปะมักะลงสัตวพุทัสสะสสนังสาเตสัมปาตารหุยนังอมนุษสานามะนัทสนังอเปเกสตัมัทักขุงสหัสสังอธัสต์ตลิงสตังเอกสหัสสานังอมนุษยานัมมัตสงสงอเปเกนัตมัททัุงสิสาสภาปุตตาหงตันจัตสพังอาพิญญาญะวะวะคิตตวันจะกุมาตโตมันเตยิสัทธาสาวเกสาสานรละเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขะโวเยวะหังกิตายตามิ ทีราหิอนุปปภโสสัตตาสหัสวรยาคาปุมากะปิรวัตถวาอิทธิมันโตจุติมันโตวันะมันโตยะสัตติโนโมทัมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังสะตตาหัสาหิมวัตตยาคานันตะวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันะวันโตยะสัติโนโมทัมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวะนังสัตากิลาติสะหัสหิยาคานันตะวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันะวันโตยะสัติโน โมทัปมนาอภิกามงพิกโคนังสมิติงวะนังอิเตเตโสตตสัสหัสสะยากหนอนัตตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันะมันโตยัสสติโนโมทัปมนาอภิกามงพิกโคนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายาคหาอนัตตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันะมันโตยัสสติโนโมทัปมนาอภิกามงพิโกนังสมิติงวันังคุภิโรราชักข้าิโกเวทุรสะนิเวทนังพิญโยนังสตัสหัสังยากหานังปายิรปาสติคุภิโรราชักขะาิโกโสปะคัสสมิติงวันัง ปุริมันจะจิสังราชาตตาระโถปัสสาสติพันธพานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปตปิตตาพระอโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสติโนโมทัมานาอภิกามงมทิโกนลังตมิติวังทักกิณจะจิตสังราชาวิรุณหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปตปิตตตาพระอโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโต ยัสสติโนโมทมนาพิกามงคิโกนังตมิติมะนังปัจจิมันจัติสังราชาวุวิโลปะโคภาษาสตินาขันังอธิปติมหาราชายัสสติโสปุตตปิตตตะพระหาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสติโนโมทมนาพิกามงคิโกนังตมิติมะนังตรัญจัติสังราชาวิโรปุเวโรตภาษาสติยปคันนังอธิปติมหาราชายัสสติโสปุตตปิตตตะพระห่าวอินทนามามหาภรา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยตสติโนโมทัมานาอภิการมุงภิโคนังทำใมติงว่านังปุริมาที่สังทตตาอัโททักกินีนะวินโกปชิเมนะวิรรปโคควิโรตะลังทีสังจตารตมหาราชารรมตาจตุโลติสาทัทธันละมานาอัตสังสุวันีกปิลวัตตวีเตตังมายา วิโนทาสาอากูวันจันิกาสถามายาโูเตนทุกเวเตนทุกวิปูจากวิปุโตสาจันทะโนกมรเสิทโจากกินนุคันโทนิคันโทจาปะนาโถปมันโยจากเทวสุโตจมาตลิจิตเตนโนจากคันทับโพนโรราชาชนโนสัพโออากูปัญจสีโกเจวติมพระลูสุยาวัชสาเอเตจันเยจราชาโน คันทัพภาษาราจุพิโมทมานาอภิกามงผิดุูนังสมิติวณังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสาตัจกาก,กัรมรัตตาราอาคูปยยาสายาติภิยามุนาตตาลาธจะอาคุณาคายะสตินโนเอราวโนมหานาโกโศปอาคัปปาสสมิติวณังเยนาคาราเชสาสาหารันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจาัคคูเวหายาสาเตวะนมัชปัตตาจิตราโสปันนัิติเตตนามังภยันตธา นาคราชาะมาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุดโทตนาหิวัจหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารนมบักังสุปุตทางชิตาวัชิระหัตเถนะสมุททางสุราติตาพาตโลวัตวเตเตอิทิมันโตยะสัตติโนกรกัญชามหาปิศมะสุลาธนาวเวขาสาเวปจิตติสุติจตะปะหาราโทนโมจีสาตตันจักปริสุตตานังสะเพเวโรจนามกาตั้นในหิตวาปะลิงเสนนางลาหุพัทธะมุปาขมงตมิโยธานิภิกขูนางตามิติงวะนาง ฮาโปจัตเทวาปัทวีจเตโชวโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทวาโตโมจัตยัสสาสาเมตตาการุณากายาอคุเทวะยัสสินโนทเสเตทะสาถะปายาสาเพนานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยัสสติโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังตบิจิงมะนังเวนทุจัตเทวาสาลีจัตอาสมาจัตทุเวยมาจันทัตุปนิสาเทวาจันทะมาโูปักติตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมังคูปรักิตาณขัตตานิุรักิตวะอาคูมันเวะาาหกาวาทุนังวาตโวเสโธตาโกปาคาปุลทัทโธสะเสตทศสภะกายาตะเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตเจติมันโตวันนวันโตยัสสจิโนโมทัพนานาอภิกามงภิโกนังสมิติมันังอัถาปูสะปุเทวาชละมัคคิสา สิขาหรือว่าอริตกาจะโรชจักุมมาปุพานิพาตนโนวรุณาธรรม,มาจักอจุตาจักอเาเนชกาตูเลยยะรุติระอะปุอะปุวะตะวนเนติโทนโทเสตเตทสัสทากายาสเพนานาตาวัน,นินโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยัสติโนโม,โมทมานาอภิตามุงกิโกนังตม,มิติงวะนัง สมมานามหะสมมานามนุษย์สามโนสุตตมาคิตาปัทโทิกาอาคูอาคูมโนปัทโทิกาอาถาคูหรโย,ยเทวาเยเจโรหิตวาติโนมปาลัขามหาปาลัขาอาคูเทวาย,ย,สยเทเททะสัตติโนทัศเตเตทัสสะทากยาสัพเพนานัตตาวานินโนอิทิมันโตชติมันโตว,วันนาวันโต ยัสสติโนโมทมานาอภิการมุงพิกุนังะมิติงว่านังสุกากลุมหารุณาอากูเวคานาสาธาโอทาตาขยยาหะปามุขาอากูเทววิจัขนาสถามัตตาหารักชามิสกาจัยยสัติโนทนายังอาคาปจุนโนโยติสาอภิวัตติทาเสตทาธาธากายาสเพนาณตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสัติโนโมทมานาอภิกรรมุงพิกุนังะมิติงว่านางเขมิยาตุสตายามากัถกาจัก ยสัตติโนสัมพิตการามาเกถาโชตินามาจะอัตะวานิมานนติโนอากัวทาโูปัจจนิมิตาเตะเทตะตากายาตะเพนานัตตะวานิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนัวันโตยสัตติโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามีติงมานังตะเทเตเทวานิกายาตะเพนานัตตะวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเดชะเนตยสิสาสหะปวิชาติมัคคีลัง โภคตินะมะนาสวังทางเขโมคฆาตตะลังนาคังจันทางวะอติตาติตังสุธรรมาปะละมัตโตจตปปุตติทิมัตโตสาสันนังคุมาโรติโสจัสโุปาคัสมิติมังสาพระมัตโลกนังมหาพรามาพิติสติอุปปันโนจติมันโตภิกษมาคายยนสัสิโสทเสถาอิสระอาคูปเจกวัตวัตติโนเตสัญจะมัจะโตอาคาหาลิโตปาริวาลิโตเตจัสเพีภิกันเต พินเทศนเวตุรามเกมารเสนาอภิกรรมิปัสสะตนะหัตถมันธิยังเอตคันหัตถพันธะลาเกนฑพันธมัททุโวตมันตาปานิวาเลทะมาโวมุจฉะโกจินังอิติตตธรมหาเสนอกันหาเสนังอเปสัยปานิณาตรมหัจจา์ตลังกตวันเพระวังยถาปาวุจโกมิโกธนยันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวตติ สังกุโตอาสยังญวเสตันจัสพังอภิญญายะวะวะกิตตวันาจคุมมาตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสาสเนละเตมาลาเสนาอภิกันตเตวิชาณธาภิกข่โวอเทเยโหวหังกิตยิตเตเตจะอาตบธรรมกะลงตตวพุทธศาสาตานังวีตาลาเกหิปตามุงเนตังโลมัมปิอินชะยงตะเพวิจิตาสังขมาปยาติตายัสสติโนโมทันติสาภูเตหิสาวะกาเตชะเนตุตาหะตินักโมเมพุทธเตชะตารัตนะ ตายธรรมิกาเตชะประสิทธิปาสิเดวานารายะปารเมตราสิทธิประมาจอินทาจะจะตุโรกาคัมพีรักกกาสมุทธธาภูตุงังคาจะสัพพมัจฉัยยะประสิทธิภะวันตุเตฉัยยะฉัยยะธารณิธารณิอุททิอุททีนทนาทีฉัยยะฉัยยะขคนรัตนรานิใยนิไรยสยเสนะเมรุราชพลนะาราชีฉัยยะฉัยยะคัมพีรโสมพีนาเคนทนาคี ปีศาจภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาฐานมกขชาชัยยะชัยยะวัรุณะมุขศาสตราชัยยะชัยยะจำปาจิณนพระกุละขันธะชัยยะชัยยะคัดฉดคัชัคนนักโลงสุกะละปูชงสีหะพยัคฆิถปา ชัยยะชัยยะวรุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณณะสุทินะระดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะทัลณีตรีสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะทัลณีสังตินสทาชัยยะชัยยะมังกราตัญญาภวัคเีชัยยะชัยยะวรุณะยักคีชัยยะชัยยะลักขาเสสุระพุชะเตชาชัยยะชัยยะกัมเมนระคขนาชัยยะชัยยะ ราชาธิราชสัจชัยยาชัยยะปะทวิงสุพรรณชัยยะชัยยะอะระหันตาปัจเจกขุททศสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโรหโรหินเทวาชัยยะชัยยะปรมางตุระโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณโควิรุปโคจันทิมาโรบิโตจักเวนะเตโยจักปุกเวโรวะอุทโนปิจักอาทีวะโยอาโยจักปาจุนโขกุมาโลทัตตะรัตถะโกอัถะอัถะรัถะมหาเทวาสุจิตาปัสส อาทะโยอิสิโนสาวกัสภาชัยะรามโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมเจสังโฆเจทตาปาโอเจชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเตนะชัยยะโตัถีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเตนะโหโตเตชัยยะมังค์รังชัยโยปิพุทธัตสิิมัโตอายังมาลตังจะปาริมัโตปะราชโยอุโคติยัมโพธิมังเถปโมติต่าชัยยะอัชาพัมมาสนา มหสโนชายโยปิพุทธัสสะสิิมโตอัญมารัสะจัปปะปิมโตปะราชยโยโคตยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถาอินทัพนามหิสิโนชายโยปิพุทธัสสะสิลิมัตโตอัญมารัสะจัปปะปิมโตปะราชยโยโคตยัมโพธิมันเทปโมทิตาชยัตถาเวทคณาเทวคณามหิสิโนชายโยปิพุทธัสสะสิลิมโตอัญมารัสะจัปปะปิมโตปะราชยโยโคตยัม โพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาโสปันนาคณาเมหิสิโนชโยปีพุทธศาสตริมัโตอยังมาละาสจะปาปิมัโตปาราชโยอุโพสยัมโพธิมันเทปโมทิตา ัยยัตทานาคาณาเมหสิโนชโยปิพุทธาสสิลิมาโตอยังมาลัสสัจปาปิมาโตปาราชโยอุโคตยมโพธิมันเตปโมติตาชัยยัตถานาสปรมขนาเมหสิโนชยันโตโพธิยามมเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิจโยโหหีชัยยสุชัยยมังคะเลอะปลาชิตะปัญลังเกสีเสปัทวิปกเละอภิเสเกสะพุทธานังอัคปัตโตปโมทสีตุนักตะตังตุนวัง สุขมังค่าลังสุขปะาตังสุขติสังสุขะโนสุขสุโมหุโตจัสุจิทังพระมจาริสุปะทักสินังกายยรรมังวจกรรมังปทักขินังปะทักขินังมัโนกรรมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานะละพันตเถปะทักขินิเตอัถะรัทาสุขิตาวิรุณหาพุทธตาจันเนอโลคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติพิสุนันตุคนโตเยเทวอัตมิงคานิออธิขตา ที่ทายุกาสัตย์ทาวงตุสุขิตาหงตุสัพพะทาสั้งสัตว์สัพพะตัตานังลักขัตุขีนาสาตานังยากาจิปัตตะปัตทานาเตสังตปูเรนตุมัณโนราถายุตตะการีปวัตสัตวัตวัตสังวัตสาวะราหัสโรคาจุปัตถาวาเตสังนิวาริโตจะสัพพะทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาระหัง เอว่เมตุสังขังสมะอยังพัทฒวาตวัติยังวิหารตีเพตวานนีอนาคตพินิจตั้งอารามิอัตตระโกพัฒวาภิกขุมันเตติสิกขาโมติเตพัทเตติเจภิกขุพัฒวโตปัจจโตสุงพัทธวาเพื่อเท้โวจะปาเทาวาภิกฆเวตถาคตานังอนุปาฏทาวาตถาคตานังพิทาวาสาธาตุ ธรรมติตตาธรรมะมิยามาตาสเปสังขาราอนิจจติตังตถาคตโตอะพิสัมปุจติอภิสัมมติอาภิสัมปุจิตตาวอภิสัมมตาวาอจิปติเทเสติพัญญเปติปัฏฐเปติวิวะรติยิภาจติอตตานิกโรติกโรติสเปสังขาราอนิจจติอุปาทาวะพิกวตตาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังปิตาวา พาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยามตตตาเสรสังขาราทุขาติตังตถาตาโตอาภิสัมปูเจติอาภิสัมเมติอาภิสัมปูจิตาวาอาภิสัมเมตาวาอติกติเทเสติปัญญาเปติปัตตาเปติวิวรติวิพาจติอุตตานิกโรติเถรสังขาราทุขาติอุปทาวาพิกขเวตาคตานังอนุปทาวาตทาคตานังปิตาวาตา ชาตุกธรรมติสตาธรรมะนิยามาตาตะเปธรรมะอนัตตาติสังสถาคตตอาทิสัมพุจติอาภิตาเมติอาภิสัมพุจจิตตวอาทิตาเมตวาอาทิตติติเทติปัญญาเปติปัตถเปติวิวารติวิพาชติอุตตานิกะโรติตะเพธรรมะอนัตตาติอิทธมโวจัพภะคะวะตมะนาเตปิภูภะคะวะโตภาติตังอาทินัตุนิติ อคติต่างนานาากะเมื่อยะนปฏิสังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามผิดถึงสิ่งที่ล่วงไปล้ลด้วยอะไรและไม่ถึงพระองค์ถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงและภคตีตามไปดินันตังอปัตันจานาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันหันจากโยธรรมังตะตะตะวิปัสสติอสังขิรังอสังกุปังตังวิธรรมะนุพระโหเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ้ง ไม่งอนแน่นคอนแคลนเขาควรป้องุณอาการเช่นนั้นไวปัจเจว่ากิจจะมาตัดฟังโพชัญญามะละนางโสเวความเปลี่ยนเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายในวันช่งนหฮิโนโสังคะลันเตนะมหาเีเนนะมัจจุนาเพราะการผักเี่ยตอมัจจุราชซึ่งมีเส้นนั้นใหญ่นั้นย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาทิมาตาปิงอโหระตมักานทิ่ตังตังเวปัจเทกรรัสโตติสันโตอธิคเตมุติเต พวกมีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยจคลานทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมสัพเพสังขารละนิจจาสังขารคือร่างกายใจ,ใจิตใจและลูกประธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขารลทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและลูกประธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายสัพเพธรรมะอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งต้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวางชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนั่งความตายเป็นของยั่งยืนอวัดตังมะยามะลิับพังอันเราจะพงตายเป็นแท้มรณะปะริโยสานังมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตัด ายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมะนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวอนอัญกายโยอาจิลังร่างกายนี้ที่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตะิญญาโนสั้นปราตาจากวิญญาณจุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสตติจับนอนพับวะทะวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขะรังอีว่าประดุด,ดดังว่าท่อนไม้และท่อนปืนน้รัตถัง หาประโยชน์มิจดาอา้อนิจาวัตสังขาราสังขารทาั้งร้อยไม่เที่ยงหนออุปาทาวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจชิต,ตาวานิรุชันติทังเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปาสามโมโสมโผค,ความเข้าไปสง,งบระงับสังขารทาั้งร้อยเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามะลันติเจตสังร้อยทั้งปวงกำลังตายอยู่มังสุปจกมาลิสระเล ที่ตายแล้วและกาลังจะตายแต่เทวหังมาลิตามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนักจิตมีชาสังสะโยความผู้ตายในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยยังจินจิกุตังกำลังสัพเพหิพาสเถหิตัสังคุณอย่างโนอาทุโมทันโตตุนัตุพนโตเยเทวะตมิฆาในอาทิคตาสีคาุกาสัตาหงุสุปิตาหงโสทุขาปะมุนจันโตมาตาปิตาสุกิตาหงโสทุขาปะมุนจันโตสัพเพยติตา สุกิตาหอนสุขสุขขาปะมุนจันตุสัพเพอญาติตาสุกิตาหอนสุขสุขขาปะมุนจันโตสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตาสุกิตาหอนสุขสุขขาปะมุนจันตุสัพโภสัพเพอาจาริยุปชัยญาสุกิตาหอนสุขสุขขาปะมุนจันตุสัพเพนักขตตาสุกิตาหอนสุขทุขขาปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหอนสุขสุขขาปะมุนจันตุสัพเพสามัตถนังเสนิสันโุโภ นโมโพธิสัตตอคติมายะอิติพักวานนโมโพธิสัตตอคติมายะอิติภักขาวนโมโพธิสัตตอคติมายะอิติพักขวายาเทวตาสันติวิหารวาติมีทูเปคเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมะธานีนะพระวันจุปูจิตาโสถิง์กัลย์ลิทะวิหารมันธานเตราจมัชชะนวากาจากพิกวโวตาลา นิการทานกติอุปาสกาคามาจะเทสานิขามาจเตสาสปานภูตาสุกิตาพระวันตุเตชะลาภูชาเยปิจะอันทัสัมภวาสังเทศะชะตะตัควัปปะจุการิญญาณิตังธรรมะวะนังปะติเตสัเพปิพุทธะพุทธัสสะกะโจนตุสังขยังสาเตติณังตะสังธรรมโมธรรมัตราจะบุคคลาสังโฆโหตุสัมมะโควะอัตไายะจะหิตายะจะอัมเหนะกขะตุสัตธรโม ตัพเพปิธรรมะจาริโนวุติสิงสัมปาปุโนยามะธรรมอีอริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุตัพเพปิปานิโนกุถะธธสาตเนสัมมาคาลังปะเวชันโตกาเลเทโวปะวัตตุวุทธิภาวายะยันตันนังสะงมิทังเมตุเมทะนินมาตาปิตาจะอัตระตังนิจังลับขันตุปุตตะกังเอวังธรรมีนะราชานะอัจงรักขันตุกับพระทอ ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาเจนิพระยาโสกัปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปปานิโนเอตาวตาจะาอัมหีสัมปตังคุญญสัมปตังสัพเพติวานุโมทันโตสัมภาสัมปติติธิยาฐานังสัททันตุสัทธายติสังลักขันตุสัพพธา ภาวะนาภิลตาหโฏตุคัดฉันตุเทวตาภระตาหโฏตุสัพพังโสมังคังลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะอุทธานุภาเวนะตติหโหตุเนรันตรังโหตุสัพพังตุมังคังลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะตตีหโฏตุเนรันตรัหโหตุสัพพังโสมังคัลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะตตีหโนตุเนรันตรัง สัพเพุทธาภรรปัตตาปเจกานันจิตยังพระรังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสปะโสสัพเพุทธาภรรปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสปะโสสัพเพุทธาภรรปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสปะโสสัพเพุทธาภรรปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสปะโส เพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักทั้งขันธามิสภาโสตเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักทังขันธามิสภาโสตเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักทั้งขันธามิสภาโสตเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักทั้งขันธามิสภาโสตเพพุทธาพระปัตตา ประเจ้านั่นจะยังพระรังอาหัรทานนั่นจะเตะเสียนละรักทั้งตังา,างชาทันทานนี้จัทธาโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวสดสาธักยายพระพุทธมนี้ข้าพเจ้าขออนุเคราะห์ข้าพเจ้ายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีรรนนนหลวงปู่เสด็จสู่สวรรณพาไลา ขออน,นุสงฆ์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพติฎิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงรายได้อันตรจริตมั่นคงเป็นสมาอาชีพอันชอบทำคำว่าไม่มีอุดจากะเป็งขอหย่ได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าม,มาสีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลละนอนอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อาุทโมธนา,าสาทุกานในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาพรน,น้องทรงอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระติตายอดเศรษฐีท,ทั้งฝ่ายไทยและฝ่าย,ยลาวรวมถึงวัตถุมงคลท,ท,ทั้งปวงที่สามถึงอม็ดได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวนา,านุภาพและพิธชานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทินสราธุา